โอเคนะครับสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ครับเดี๋ยว นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเจอกันในหน่วยสาระนะครับ กลุ่มวิชาภาษาไทย นะครับวันนี้ก็คือเรื่องราวของ คำราชาศัพท์หมวดร่างกายนะลูก นะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้แล้วก็ เดี๋ยวท้าย นะครับในช่องกลุ่มไลน์นะครับ จะมีวิดีโอที่คุณครูสอนแล้วก็ จะมีลิงก์ในการทำข้อสอบนะครับให้พวกเราได้ไป นะครับได้ทำกันเอาละครับมาดูเรื่องราวของคำราชาศัพท์วันนี้ว่าด้วยเรื่องของ นะครับหมวดร่างกาย คำแรกลูก นะครับคำนี้ก็คือนะครับ คำว่าอะไรครับ คำนี้นะครับ ก็คือคำราชาศัพท์ พระเกศาครับพระเกศาคืออะไรลูก พระเกศาก็คือนะครับความหมายก็คือเส้นผมนั่นเองก็คืออยู่ส่วนบนของพวกเรานะครับศีรษะนั่นเอง คำต่อไปนะครับพระรากขวัญคืออะไรครับพระรากขวัญเป็นคำราชาศัพท์หมายถึง ไหปลาร้าลูกก็คือเนี่ยอยู่ตรงแถวบ่าแล้วนี่นะครับ คำต่อไปนะครับ คือคำว่าพระนราชพระนราชคืออะไรครับก็คือหน้าผากหน้าผากนี้ นะครับสไลด์ถัดไปลูกก็คือคำว่าพระอุทร พระอุทรคืออะไรพระอุทรก็คือท้องนั่นเองนะครับ เอาละนะครับ ต่อไป นะครับก็คือคำว่า นะครับพระขนองพระขนองคืออะไรอ่ะ พระขนองก็คือหลังนะครับหลังเราเนี่ยลูกหรืออีกคำหนึ่งเขาเรียกพระกฤษดางนะครับมีสองคำลูก นะครับพระกฤษดางก็แปลว่าหลังพระขนองก็แปลว่าหลังนะลูก ต่อไปครับ คำว่า พระสอ พระสอนะครับก็คือ คอนั่นเองนะครับพระสอก็คือคอนั่นเองนะครับ คำต่อไปเลยครับ คำต่อไปก็คือคำว่า นี่ครับพระอังสะพระอังสะก็คือบ่านี่บ่าตรงนี้ลูกเนี่ย นะครับเรียกว่าพระอังสะ นะครับก็คือบ่านี่เองนะครับ คำต่อไปนะครับคำต่อไปคือคำว่าพระโมลี พระโมลีไงลูกพระโมลีก็คือจุกผมเด็กสมัยก่อนเขาจะโกนผมก็จะมีจุกอยู่ด้านบน นะครับเรียกว่าพระโมลี นะครับ เอาละสไลด์ถัดไปลูกเรามารู้จักกับคำว่า อะไรดีเอ่ยพระโคปกะ โคปกะคืออะไรครับ โคปกะก็คือ ตะตุ่มนะครับตะตุ่มหรือบ้านภาษาจีนมานะเอิ้นตุ้มมองนั่นแหละตุ้มมอง <laughs> โอเคนะครับคำต่อไปเอ้ยขอไปนะครับสไลด์นี้คุณครูไม่ได้ปรับพระนาสิก พระนาสิกคืออะไรครับพระนาสิกก็คือจมูกนั่นเองนะครับ โอเค ตัดไปเลย ตัดไปพระทนลูกพระทนก็คือฟันนั่นเองนะครับที่อยู่ในเนี่ยในปากเนี่ยนะครับ โอเค นะครับคำต่อไปครับนั่นก็คือคำว่า พระอุระพระอุระคืออะไรครับพระอุระก็คือหน้าอกนะครับส่วนอกเนี่ยนะครับเราเรียกว่าพระอุระ โอเค นะครับสไลด์ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปคำว่าพระกันพระกันเด็กๆทายสิครับคืออะไรลูกพระกันก็คือหูมีทั้งสองข้าง นะครับกันก็คือหูเองครับเนี่ย นะครับ ต่อไปนะลูกนะครับคำว่า พระกฤษฎีทายสิครับคืออะไรลูก พระกฤษฎีครับพระกฤษฎีก็คือเอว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 นะครับหลายคนไม่มีเอวนะครับเนื่องจากหุ่นรูปร่างอรชรองค์มังกรเคลื่อนที่ เอวก็เลยหายไปนะลูก นะครับอ่ะต่อไปเลยครับ พระชิวหา พระชิวหาคืออะไรล่ะครับ พระชิวหาลูกเป็นคำราชาศัพท์คำสามัญก็คือ ลิ้นนั่นเองนะครับนี่ครับโอเค ไปต่อครับ นะครับคำราชศัพท์คำต่อไปคือพระชวีลูกพระชวีคืออะไรครับ พระชวีก็คือนะครับพระชวีก็คือผิวหนังนั่นเอง ครับ ต่อไปครับ คำต่อไปลูกข้อพระบาทข้อพระบาทก็คือข้อเท้านะครับ คำ ต่อไปลูกคำราชาศัพท์หมวดร่างกายคำต่อไปคือคำว่า พระปัปภาสะปัปภาสะคือก็คือปอด นะครับเป็นอวัยวะภายใน นะครับเป็นส่วนของอวัยวะภายในที่มี ใจเนาะ นะครับอ่ะต่อไปเลยครับคือคำว่า พระโอษฐ์ พระโอษฐ์คืออะไรลูกพระโอษฐ์ก็คือปากนั่นเองนะครับ ต่อไป ลูกนะครับคำราชาศัพท์หมวดร่างกายคำต่อไปคือคำว่าพระหนุ นะครับไม่ใช่พระหุนเด้อลูกพระหนุนเด้อ นะครับข้อนี้ นะครับจึงหมายถึงคางส่วนนี้ ครับส่วนคางนี้ลูก คำต่อไปคือคำว่าพระกัจฉะพระกัจฉะคืออะไรลูกพระกัจฉะก็คือรักแร้ตรงนี้นะครับรักแร้รักแร้ของเรามีสองข้างนะครับซ้ายขวานะลูกรักแร้ เรียกว่าพระกัจฉะนะครับ คำต่อไปลูกพระพักตร์นี่พระพักตร์คือ ดวงหน้าของเรานี่เองนะครับพระพักตร์คือดวงหน้าของเรานี่แหละ นะ
โปรแกรมก่อนครับด้านบนก็จะเป็นเมนูนะ
ครับคำต่อไปเลยคำต่อไปที่เด็กทุกคนรู้จักคือคำว่า มูลพระชิวหาเมื่อกี้ชิวหาแปลว่าลิ้นแล้วมูลพระชิวหาคืออะไร
ที่เรา
นะครับเด็กๆพอทราบไหมครับไปดูกันเลยลูกนะครับมูลพระชิวหาก็คือลิ้นไก่
ตั้งค่า
ที่อยู่ในปากของพวกเรา ลิ้นก็จะเข้าไปข้างในใช่ไหมลิ้นพอถัดจากลิ้นก็จะเป็นลิ้นไก่
นะครับ คือ transition ส่วนในเราเปลี่ยนสีนะครับ เรา
นี้
ใช้
นะครับต่อไปลูกนะครับเรามารู้จักกับคำว่า
แล้วก็
นะครับ พระองคุลีองคุลีคือองคุลีก็คือนิ้วมือ นะครับ
เริ่ม
เด็กๆคงจะดูนิทานนะครับหลายๆเรื่องที่องคุลีมานนะครับ องคุลีแปลว่านิ้วมือมานแปลว่าพวงมาลัยนะครับองคุลีมานก็คือผู้มีพวงมาลัยเป็นนิ้วมือนี่นะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ นี่ครับแปลว่านิ้วมือ
โอเคครับสวัสดีน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ต่อไปครับเราจะมาดูนะเรื่องราวของ คำว่า พระมัชฌิมาชื่อเพราะเนาะเป็นอะไรลูกมันคือชื่อของอะไร มัชฌิมาก็คือเป็นชื่อของนิ้วลูก นะครับหมายถึงนิ้วกลางนะครับเด็กๆอย่าไปยกใส่ใครนะลูกนะครับเดี๋ยวปากของหนูมันจะเปลี่ยนสีนะครับจากสีปกติธรรมดาก็จะกลายเป็นสีแดงไปได้นะครับโอเคเนาะ
แคมเบอร์ก่อนครับ
นะครับคำต่อไปคือคำว่า พระอนามิกาอันนี้ก็เป็นชื่อของนิ้วเหมือนลูกนิ้วอะไรทราบไหมครับ นิ้วนี้ครับ นี่ลูกนิ้วนาง เขาไว้ สวมแหวนเวลาบ่าวสาวที่จะแต่งงานกันหรือมั่นหมายกันนะครับเขาก็จะเอาแหวนทองหรือแหวนเพชรลูกสวมในนิ้วนิ้วนี้นะครับเรียกว่าอนามิกานั่นเองนะครับ ต่อไปครับ กนิษฐาพระกนิษฐา พระกนิษฐาก็เป็นชื่อนิ้วเหมือนกันครับชื่อเพราะๆเนาะ นะครับมันคือนิ้วอะไรลูก นะครับคำตอบก็คือ นิ้วก้อยนั่นเองนะครับมีอีกหนึ่งนิ้วนะครับที่ครูไม่ได้ทำสไลด์ลงไปก็คือนิ้วชี้ ลูกนะครับนิ้วชี้เรียกว่าพระดัชนีนะ ครับเสริมให้ตรงนี้ ต่อไปครับ พระนักขาเหมือนกับพูดเพราะเนาะพระนักขาอย่างนี้ลูก นะครับเป็นคำราชาศัพท์นะครับความหมายก็คือนะครับเล็บนั่นเองนะครับ
การประมวลผลนะครับ
ไม่ได้ยากอะไรต่อไปเลย ต่อไปก็คือพระโลมาพระโลมาเป็นปลาใช่ไหม หรือยังไงไม่ใช่ครับ พระโลมาคือขน เนี่ยทั้งสารพางกายแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีขนอยู่เขาเรียกพระโลมา โอเคนะครับ ต่อไปนะครับอังคารนี่ มีพระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์ มีไหมลูกมีนะครับแต่มันคนละเรื่องกันนะครับพระอังคารตัวนี้หมายถึงเถ้ากระดูก นะครับหลายคนก็คงจะได้ยิน พ่อแม่พี่น้องเราคนเฒ่าคนแก่ไปลอยอังคารลูกนะครับอย่างบ้านเราก็จะ นิยมไปลอยที่แม่น้ำโขงแม่น้ำมูลแม่น้ำชีอย่างเงี้ยนะครับที่อยู่เป็นแม่น้ำสายหลักของภาคอีสาน เรา นะครับ คำต่อไปเลยครับพระขีระขีระนะลูก นะครับพระขีระตัวนี้หมายถึงน้ำลายนะลูกน้ำลายนะครับ ขีนะนะครับคำต่อไปเลยลูกพระหัตถ์ทุกคนรู้ดีพระหัตถ์เนี้ยน่าจะคุ้นๆนะคืออะไรครับมือนั่นเองลูกมือ ดี ต่อไปนะครับคำราชาศัพท์หมวดร่างกายคำนี้เลยพระโขนงเอ๊ะพระโขนงกับพระโขนงใกล้ๆกันมันใกล้กันไหมลูกเหมือนกับพี่กับน้องกันหรือเปล่าแม่นาคพระโขนงเอ๊ะแม่นาคพระโขนงมีไหมลูกไม่มี นะครับอันนี้เป็นคำราชาศัพท์ครับพระโขนงหมายถึงคิ้วลูกส่วนบนเนาะ ครับ พอคิ้วเสร็จสับเรียบร้อยมาดูลูกคืออะไรพระเนตร พระเนตรเด็กๆน่าจะทราบดีครับนั่นก็คือดวงตา ครับดวงตาของเราให้มองเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับเป็นต้น เวลาเราเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ก็จะมีสิ่งนี้ปรากฏขึ้นนั่นก็คือน้ำพระเนตรคำสามัญทั่วไปเรียกว่าน้ำตาลูกอกหักนะครับ นะครับไม่สมหวังก็ร้องไห้ ดีใจก็ร้องไห้ประมาณนี้ คำต่อไปลูกพระชานกเอ๊พระชานกใช่ชาที่ชงไหมคุณครูหรือว่าชากาแฟคนละเรื่องลูกคนละเรื่องคนละเรื่อง นะครับก็คือหัว มาถึงหัวเข่านะครับ ไปดูต่อครับ นะครับพระพาหาพระพาหาพาหูนี่ลูกอันเดียวกันนะพาหาพานะครับเผื่อไปเจอ คุณครูตอนสอนทำไมพาหูตอนข้อสอบทำไมพาหา <laughs> ชื่อเดียวกันลูกต้นแขนนะครับ ต่อไปคำว่านะครับพระชงนะครับพระชงคืออะไรลูกพระชงก็คือ นะครับแข้งนี่แหละครับพระชงนะครับพระชงเนาะอ่ะต่อ ไปเลยครับ พระชงเสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
คำต่อไปคือคำว่า
การ
แต้มแต้มแต้
ไฟล์นะครับเรา
มพระฉายา หลายคนก็มีฉายา
เรื่อง
ฉายาโน่นฉายานี่แต่คำราชาศัพท์นะครับหมวดร่างกายไม่ได้หมายความเช่นนั้นหรอกพระฉายาในหมวด
มาดู
ร่างกายคือแปลว่าเงานะครับ
ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับในตัวพี่เอง
หมายถึงเงานะลูก
นะครับ
โอเค
เฟซบุ๊ก
คำต่อไปเลยครับพระมังสาพระมังสาคืออะไรอ่ะ
ก่อนอื่นเรา ตรงนี้
พระมังสาก็คือเนื้อลูกเนื้อหนังมังสาเนี่ยคนเฒ่าคนแก่มาพูดเนาะนะครับเนื้อหนังมังสา
เรา
นะครับเสื้อเสือเกิดไล่
นะครับให้เรา
คุณลองพูดว่าอ่ะต่อไปลูกพระอัฐิหมายถึงอะไรครับ
ใช้นะครับ
<coughs> เด็กรู้อยู่เนาะนะครับน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้ลูก
ไปมันจะเสร็จมา
นะครับอัฐิก็คือกระดูกนะครับหมายถึงคนตายแล้วเราไปเก็บอัฐิเอามาล้างด้วยน้ำที่สะอาดน้ำอบน้ำหอมทำให้แห้งแล้วไปบรรจุในโกศแล้วก็ไปทำพิธี
ครั้งนึงแล้วมันก็จะ
บรรจุในธาตุต่อไปลูกเรียกว่าอัฐิ
กด
นะครับ ข้อต่อไปครับข้อต่อไปคำว่าพระปรางลูกพระปรางก็คือแก้มนั่นเองนะครับ
ต่อไปให้เราเลือก เบาหรือว่าเราจะลงโปรแกรมที่ตรงไหนนะครับผมก็ลงที่ใด
ข้อต่อไปเล ยครับ คำต่อไปคำว่า พระมัสสุพระมัสสุส่วนใหญ่จะผู้ชายเนาะ
มาครับกด
นะครับก็จะมีนะครับนั่นก็คือหนวด
ไปนะครับ
นะครับส่วนผู้หญิงไม่ค่อยปรากฏนะลูก
ไปแล้วก็จะมีโปรแกรม
นะครับไม่ค่อยปรากฏมีหนวด คำต่อไปทาสิกะนะครับพวก
มาเลยนะครับ
แขกฝรั่งเนี่ยจะมีเยอะคนไทยก็มีนะหมายถึงอะไรลูกหมายถึงเครา
พอถึงเนี่ย มันจะได้โปรแกรม ตัวนี้นะครับ
นะครับ ก็จะมีอยู่
ในบ้าน เราจะตั้งค่าเองนะครับอันนี้ไมค์เข้ามาแล้ว
ครับ
เราไมค์
คำต่อไปครับ
อย่าพยายามให้
คำต่อไปนะครับเด็กๆก็มารู้จักคำว่านะรานะหารูนะครับนะหารูคืออะไรลูก
ไมค์ คือ
นะหารูก็คือเรื่องราวของ
เราตั้งค่าไมค์นะถ้าเราเสียบ
เส้นเอ็นนะครับในร่างกายของเราเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีเส้นเอ็นเราก็ไม่สามารถที่จะหยิบจับหรืออะไรทำอะไรได้เดินได้นั่งได้นะครับอาศัยเส้นเอ็นทั้งสิ้นอย่างนี้เป็น
มองปิดไมค์ ตรงนี้ ให้ เลย ถ้าถึงตรงนี้เลยมันจะ
ต้นนะครับ
แตกนะครับ
เอาละครับคำต่อไปพวกเรามารู้จักกับคำว่า
ไมค์ปรับไป
นะครับมัท
แตก
ลุงมัทลุงคืออะไรลูกมัทลุงก็คือมันสมอง นะครับที่อยู่ในกระโหลกศีรษะของเราเนี่ยนะเรียกว่ามัทลุง
น้อย
นะครับ มันสมองนะลูก คำต่อมานะครับก็คือคำว่าอันตรคุณ
นี่ ตอนที่ผมไม่
อันตะคุณ
จะ
อันตะคุณคืออะไรครับความหมายของมันก็คือลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็ก
ควร เสียงน้อยเสียงช็อ เสียงซ่า
นะครับต่อจากอันตะกูลนะครับเราก็มาดูครับอันตะเฉยๆ
ให้เราตั้งค่านะครับ ส่วนตัวเลือก นะครับมาที่
มันน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันเนาะอันตะ
คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็
อันหนึ่งอันตะคูณอันหนึ่งอันตะคืออะไรครับอันนี้คือลำไส้ใหญ่ลูก
ขวา add นะครับ add คำว่า noise ตรงนี้นะครับ
นะครับ
โอเค นะครับส่วน
ต่อไปเลย ไก่ละครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับต่อมาลูก วักกะวักกะคืออะไรครับวักกะก็คือไตนะครับเป็นอวัยวะภายในของพวกเราคนเราก็จะมีไตอยู่สอง
อย่างฮะ ที่ยังมีเพลง
หน้าสองข้างด้วยกันอยู่ด้านหลัง
อย่าง
นะครับหรืออยู่มาประมาณหนึ่งฝ่ามือเนาะ
เราจะเอาเพลงนี้ นะครับ
นะครับ
เราลองเปิดเพลง
นั่นก็คือไตเลย
นี่เป็นเพลงเก่า
คำต่อมานะครับพระบาท
ตรง ประมาณ
พระบาทเราทราบกันดีนั่นก็คือเท้านั่นเองนะครับ
เพลง เพลงนะครับ การ stream เพลงฟรีถ้าคนที่ยังไม่ดังนะ
ต่อ ไปเลยครับคำต่อไปคือคำว่า พระบรมฉายาลักษณ์ครับคืออะไรล่ะคุณคร
stream ด้วย นะครับ ต่างู
นะครับ คำตอบก็คือ รูปถ่ายนั่นเอง
เพลงนี้นะครับมาขึ้นยังไงดูนะฮะให้คลิกตรงบวกตรงนี้เลข
ครับ
นี้
แล้วก็เดินทางมาถึงสไลด์สุดท้ายเราแล้วนะ ก็คือพระบรมสาธิสลักษณ์คืออะไรล่ะครับ
คลิกเข้าไป
เมื่อกี้รูปถ่ายอันนี้คือรูปวาดครับนี่คือ
capture
นะ
เกม capture เกม
เรื่องราวของ
ไปแล้ว
นะครับคำราชาศัพท์หมวดร่างกายนะครับหวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้จากสไลด์นี้นะ
นี่เลือก capture window นะครับตรงนี้
ครับ หวังว่าฝากพวกเราได้ติดตามด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวของ นะครับภาษา
ครับ
นะครับไทยคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย
หน้า
วันนี้ครูกำลังลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดี